สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะเราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ76นะคะแอดมินให้เด่น7 6ก็เข้านะ7 7นี้มาแบบ ไหลเลยนะคะ7 8 2นะคะแอดมินให้2นะคะแอดมินจับ8นะคะ แอดมินเอา83 81พี่น้อง จะเข้าก็ไม่เข้านะคะมา82ดูเลขของแอดมินเจ็บปวดมากเลย81 83แต่เข้ามา82เฉยเลยนะคะพี่น้องดูสิ มานอยเฉพาะกิจล่างนะ82ตลอดเลยนะคะจะเข้าก็ไม่เข้าเนาะพี่น้องเสียใจมากเลยนะคะ ตัวที่มาเนาะ4004นะคะยังโชคดีนะ ที่ไม่หลุดนะคะวันนี้ แอดมินน่าชอบมากเลย75แต่ไม่มานะคะ75ยังดีนะคะเลขน้อยแต่เข้าคู่เดียวก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคะพี่น้องแอดมินนะคำนวณตัวเลขนะเดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้อง FC ดูนะ เยอะมากเลยนะคะแล้วแอดมินตัดแค่ไม่กี่ตัวนะ คะแอดมินตัดแค่ไม่กี่ตัวให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนี่ยพี่น้องจ๋า แบบเยอะมากเลยนะคะ ตัดแบบให้เหลือน้อยที่สุดนะคะดูพี่น้องว่าเยอะแค่ไหนเนาะ แต่โชคดีที่มา1คู่นะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี 3 7 4 5 8 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่2 2 กับ 2 กับ 1 นะคะ ชุดเด่นนะคะชุดเด่น ก็จะมีนะคะ 7 1 6 3 4 6 นะคะ 9 4 9 3 3 7 8 9 นะคะ 4 5 แล้วก็ 7 5 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบสุดๆก็คือ 7117 นะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ 4694 นะคะ นี่ตัวลงมานะคะ เอาเบิ้ลไปด้วยนะคะกันเบิ้ลนะคะพี่น้อง กันเบิ้ลก็จะมี 4 4 6 6 นะคะ 3 3 เอาเบิ้ลไปด้วยนะคะพี่น้อง ใครชอบเบิ้ลรูดเบิ้ลได้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า